ที่พัสดุที่ 2 นะคะ ก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระโปรงนะ เพราะว่าตรงหน้าซองมันไม่มีชื่อเขียนแต่จากการคาดเดานะคะ เออใช่จริงด้วยก็คือจะเป็นกระโปรงดอกไม้เกาหลีที่เราสั่งมานะคะ เพราะว่าจะสั่งมาใส่คู่กับเสื้อตัว EP ที่แล้วเลยก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะตรงปกหรือเปล่าเหมือนกันก็ แต่มันถูกมากเลยทุกคนมัน 75 บาท ถ้ารวมค่าส่งก็ประมาณ 80 กว่าบาทนะคะอ๋อผ้ามันจะเป็นผ้าลื่นๆเนาะอ่ะเอวก็จะเป็นยางยืดนะคะ มาเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยไป let's go ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ย่อยให้มันเห็นเสื้อก็ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ก็ดูไม่ได้แย่นะ แต่ว่าของจริงมันก็ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงแต่ว่าคือเนื้อผ้ามันเป็นเนื้อผ้ายับง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างบางด้วยนี่แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาก็น่าจะโอเคอยู่นะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยไป adapt อย่างอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะเป็นปัญหาที่แก้ได้อยู่ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ ก็ไปเจอกัน EP 3เลยค่ะ